เซอร์ไพร้ซ์เลย นักร้องหนุ่มควงแฟนสาวเข้าวิวาห์เรียบง่าย เล่นเอาแฟนคลับออกอาการเซอร์ไพรส์แบบสุดๆ จู่ๆเจ้าของเพลงคู่คองจากละครฮอตนาคีทางช่อง 3 ก้อง ห้วยไร่ก็เป็นฝั่งเป็นฝาแบบไม่ทันตั้งตัว ควงแฟนสาวน้องเบลขนิษฐาจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย ล่าสุดมีแฟนคลับคนสนิทได้เผยภาพงานแต่งของก้อง ห้วยไร่กับน้องเบลขนิษฐา และบรรยายต่อด้วยว่ามีอุดมแต้พานิชนักพูดทอล์กโชว์เงินล้านได้ถูกเชิญให้ไปเป็นประธานในงานแต่งอีกด้วย งานแต่งจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายกันเองสุดๆ ทางทีมงานก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้ชีวิตคู่แฮปปี้มีความสุขมากๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ